สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงศักดิ์กะมีภารกิจนะครับ ทำงานฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนข้าว ฉีดฮอร์โมนอ้อยนะครับ มื้อนี้ก็มาเติมน้ำนะครับ มาเติมน้ำ น้ำใส่ถัง โอ้ล่ะ แจ่ลงไปพุ้นล่ะพี่น้อง ทาง สว พุ้นล่ะ ทางป่าอ้อยนะครับ สิไปฉีดป่าอ้อยแปลงนั่นล่ะ นู้นอยู่ไกลๆ นะครับ แล้วก็สิเลยไปฉีดข้าวพร้อมนะครับ ฉีดฮอร์โมนครับ เพราะว่าลุงศักดิ์ฉีดยาฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืชไปแล้วนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเอาน้ำไปฉีดฮอร์โมนเนาะ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนข้าว ก็เลยมาเติมน้ำนะครับ มาเติมน้ำ น้ำใส่ถังไป โอ้ น้ำไหลแฮงๆ นะครับ เติมน้ำใส่ถังเรียบร้อยแล้วก็สิแจ่ลงไปนะครับ ไปฉีดฮอร์โมน อันนี้ก็เป็นป่าเตยนะครับ ป่าเตย เป็นป่าเตย เตยงามงามพี่น้องเอ้ย ว่าสิฟันถิ่มอยู่ มันหก หกแฮง เตยหอมไหม หอมหอม เอาไปเฮ็ดขนมเนาะ เพิ่นไปเป็น มีส่วนผสมนำขนมเนาะ เขาลอดช่องหรือว่าสังขยาใบเตยหยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ผสมอาหารของหวานคาวก็ว่ากันไปเนาะ หลายครับ ที่แรกก็ปลูกกอเดียวนะครับ ตอนนี้ โอ้โห สวยงามมากเลยครับตอนนี้ บักพร้าวก็กำลังสิติดลูกนะครับ กำลังสิติดลูก จ่อลูกหลายแล้วนะครับ เพิ่นได้น้ำฝนเนาะ กำลังติดลูกหลาย เตยก็งามคักครับ เตย พร้าวกำลังติดลูกหลายเลยนะครับ เตยงามงาม ผู้ใดบ่มีเตยมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปใส่ขนม ส่วนผสมอาหารนะครับ หอมหอม เตยหอม ย่างกายนี่ก็หอม ก็ปลูกใกล้ต้นพร้าวนะครับ ปลูกใกล้ๆ ต้นพร้าว เพิ่นว่าถ้าปลูกเตยใส่เลาะต้นพร้าว เวลาเราเอาพร้าวมาผ่ากินเนาะ พร้าวมาผ่ากิน น้ำมะพร้าวจะหอมนะครับ น้ำมะพร้าวจะหอมหวานเลยนะฮะ หอมหวาน พร้าวก็ปลูกหลายอยู่นะครับ หลายต้นอยู่ ตอนนี้น้ำก็ใกล้เต็มถังแล้วเนาะ น้ำไหลดีดีพี่น้องเอ้ย น้ำแฮงขนาดเลยนะครับ น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลอยู่นานี่แหละครับ เดี๋ยวไปฉีดฮอร์โมนกันเลยนะครับ น้ำเต็มถังเลย แล้วก็จะไปฉีดฮอร์โมน ตอนนี้เฮาก็มาถึงป่าอ้อยแล้วนะครับ มาถึงป่าอ้อยแล้วว่าสิฉีดฮอร์โมนอ้อยนะครับ อ้อยก็หม่องงามหม่องบ่งามแหละเนาะนะครับ หม่องใดบ่งามก็สิได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ได้ฉีดฮอร์โมนแล้วนะ ตอนนี้ก็มาผสมฮอร์โมนก่อนเลยนะครับ ผสมฮอร์โมนฉีด อันนี้ก็เตรียมถังมาเรียบร้อยนะครับ ใส่รถอีแต๊กแลกแลกแลกเข้ามานะครับ อันนี้จะได้ฉีดฮอร์โมนอ้อยเพื่อบำรุงใบและลำต้นนะครับ ให้มันงาม ให้มันใหญ่ไว คาดว่าปีหน้าจะเป็นราคานะครับ ตอนนี้เฮาก็ต้องบำรุงเพิ่นให้เพิ่นงามๆ นะครับเนาะ หลังจากเฮาฉีดหญ้ากำจัดวัชพืชเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งป่าข้าว ป่าอ้อย อ้อยก็บ่ค่อยได้ฉีดไปนะครับ นี่เห็นบ่ มีแต่ใบคลุมนะครับ นี่ใบคลุมอ้อยเบิดเลยนะครับ หญ้าบ่ค่อยเกิด ก็มีแหน่อยู่ ว่าบ่มีก็มีอยู่นี่ครับ มันบ่หลายเนาะนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นใบคลุมนะครับ ใบคลุมหน้าดินไว้ บ่ให้หญ้าเกิด แล้วก็บ่ให้หน้าดินเฮาแห้งไวเนาะ โอเคครับ บัดนี้ลุงศักดิ์ก็สิไปฉีดฮอร์โมนนะครับ ลุงศักดิ์ก็อยากบอกพี่น้องเฮาแหน่จักหน่อยเนาะครับว่า คันลุงศักดิ์ไปช้าแหน่ก็อย่าฟ้าวว่าลุงศักดิ์เด้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โอ้ ยากอีหลีครับพี่น้อง ก็ยากซุคนล่ะว่าเนาะ ยากไผยากมันคือว่านั่นล่ะ ต่างคนต่างยาก แต่ว่าภารกิจนี่มันเวลามันน้อยนะครับ เวลามันน้อย คือก็ต้องช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ เราก็ต้องเร่งใส่อีกบ่กี่เดือนนะครับ อีกบ่กี่เดือนก็เบิดหน้าฝนแล้ว นี่ก็มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา เหลืออยู่ 2-3 เดือนนะครับ ก็สิเบิดหน้าฝน อ้อยเฮาก็สิ ช่วงนี้ล่ะ อ้อยเฮาก็เริ่มซัด เริ่มใหญ่ เริ่มยาวนะครับ เฮาก็ต้องฟ้าวบำรุงมันไว้ ฉีดฮอร์โมนเร่งเข้า เร่งเข้านะครับ ให้มันใหญ่ไวๆ ทัน ว่าไงว่าทันเงินเพิ่นล่ะเนาะ คันขี้ร้ายหลายอ้อยเฮาก็บ่ได้ราคานะครับ มันน้อยมันเหี่ยนเนาะ ทางด้านป่ายางก็บ่ค่อยได้กรีดช่วงฝนตกนะครับ คืออย่างลุงศักดิ์ลงคลิปไปให้เบิ่ง เก็บเห็ดในสวนยางนะครับ มื้อนี้หางุมโปยาง บาดนี้ก็ มื้อนี้ก็โอกาสดีเนาะ โอกาสดีเฮาก็สิว่าสิมาฉีดฮอร์โมนแล้วมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นเช้าก็สิกรีดยาง มื้อเช้ากรีดยาง คันฝนบ่ตกเฮาก็สิกรีดยางคือเก่านะครับ หารายได้เสริมไป พอได้ขายขนมข้าวต้มให้ลูกให้หลานไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ คันลุงศักดิ์ไปช้าแหน่ก็อย่าฟ้าวว่ากันนะครับ ยากเวียกยากงาน ยากไผยากมันคือว่านั่นล่ะ ตอบคอมเมนต์หมู่บ่ทันก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิคอยตอบไปนะครับ แล้วก็สิไปให้กำลังใจกันทุกคนทุกคนล่ะเนาะครับเนาะ นะครับ ให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดภารกิจนำฮั้วนำสวนไปก่อนเนาะนะครับ พอมีงานส่งพี่ยูเนาะครับ ก็คลิปก็บ่มีความรู้หยังดอกครับ ก็มีตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่ล่ะเนาะ ตามชีวิตคนชนบท บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะเนาะ นะครับ ก็คอยเบิ่ง คอยติดตาม คอยให้กำลังแรงใจลุงศักดิ์นี่เด้อนะครับ ชีวิตบ้านๆ นะครับ ชีวิตบ้านๆ แบบท้องไร่ท้องนาจั่งซี้นะ นะครับ เอ้า เว้ายาวเว้ายืดแล้วลุงศักดิ์ก็สิไปฉีดฮอร์โมนนะครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อน สิบ่ได้มากรีดติดกรีดเป้ ที่จริงจ้างเขาเจ้าก็ได้อยู่เนาะ จ้างเขาเจ้าฉีด แต่ว่ามันเป็นฮอร์โมนก็เจ้าของฉีดเองก็ได้ บ่อันตรายเนาะ บ่อันตราย ฉีดเองก็ได้ ใช้ฮอร์โมนนะครับ เป้สองเป้ แต่ว่าคันจ้างเขาเจ้าก็ โอ้ เป้ละ 60 บาทเด้พี่น้องนี่ ถังเขียวๆ นี่เนาะ เป้เขียวๆ เขาเจ้าเอิ้นเป็นเป้ เป้เขียวๆ เป้ละ 60 บาท หรือจะเอาเป็นไร่ก็ได้นะครับ ไร่ละ 100 บาท แต่ว่าอ้อยหนาๆ สิเขาเจ้าบ่เด้ ไร่ละ 100 นะ เขาเจ้าว่ามันฮก มันย่างยาก ใบอ้อยแทงตาว่าซั่น เขาเจ้าก็สิขอเพิ่มอีกละ ขอเพิ่มเด้นะครับ เพิ่มราคากันอีก เพราะว่าอ้อยมันท่วมหัวแล้วเนาะ อ้อยท่วมหัวแล้วมันก็ย่างยากแน่นะครับ แทงหูแทงตานะครับ ใส่แว่นตาก็เป็นมัวๆ หมอกๆ บ่เห็นหุงซี้ล่ะนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิไปฉีดฮอร์โมนก่อนเนาะ เอา ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ลุงศักดิ์ก็บ่มีหยังหลายดอก เฮ็ดงานส่งพี่ยูนะครับ ส่งพี่ยูเพิ่นนะครับ ส่งการบ้านเนาะ เฮ็ดงานส่งการบ้านนะครับ ส่งแต่การบ้านพี่ยู แล้วการบ้านเจ้าของบ่ได้ส่งพี่น้องเอ้ย ค่ำมาก็เมื่อยแอแล นอนหลับปานตาย <laughs> บ่ได้สนใจการบ้านการเรือนแล้วนะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานเกษตรกรรม เกษตรกรเฮาอย่างเดียว โอเคครับผม คลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่มาให้กำลังใจลุงศักดิ์ด้วยดีตลอดมานะครับ ลุงศักดิ์ก็สิกลับไปให้กำลังแรงใจคือกันนะครับ กลับไปให้กำลังแรงใจคือเก่านะครับ สำหรับช่วงนี้ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลกองทองไหลมานะครับ ขอให้มีความสุขเฮงๆ ปังๆ ขอให้มีความสุขกับทำคลิปยูทูบนะครับ ขอให้คลิปปังๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฉีดฮอร์โมนต่อพี่น้องบัดนี้